สวัสดีครับผม Montbla Lolan วันนี้อยู่กันในแมป Dead by Lego หรือ violenc district ที่เราชอบเล่นกันใช่ไหม วันนี้นะครับผมนะผมจะไปเล่นไมเคิลเซตที่ว่าผมเพิ่งไปค้นพบมาแล้วแบบว่า มันทำให้ไมเคิลดูเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยและแถมทำให้เซอร์แบบจับทางเรายากขึ้นด้วยนะครับผมนะ โดยเซต perk ที่ผมจะเอาไปก็จะมีทั้งหมดสาม perk นี้นะ โดย perk แรกจะเป็นของไอ้เจ้า The Hidden นะครับผม โดย perk ที่ความสามารถคือถ้าเราตีเซอร์ล้มจะได้เห็นออร่าเซอร์อยู่ไกลๆเป็นระยะเวลาห้าวินาที ซึ่ง perk นี้ก็ถือว่าดีอยู่นะทำให้เราหาเซอร์ได้ง่ายขึ้นและแบบว่าเดาอ่านออร่าว่าเซอร์จะไปทิศทางไหน และทำให้เซอร์ไม่รู้ว่าเราเห็นตัวเขาแล้ว perk ที่สองก็จะเป็นของเจสันนะครับผมนะหรือ The Slasher ความสามารถของ perk นี้คือเมื่อเราเริ่มเกมมาเราจะได้รับ buff speed เป็นระยะเวลาไม่สิมันไม่จำกัดเวลาแต่มันเอาง่ายคือมันอยู่เรื่อยๆครับ buff speed ซึ่งมันจะเอามาแก้ไมเคิลตรงที่ว่าตัวมันเดินช้ามากๆ ซึ่งถ้าเกิดเราเอา perk เจสันนี้ไปจะทำให้มันแบบว่าหาเซอร์เร็วขึ้น และทำให้ไล่เซอร์ได้ดีขึ้นต่อเนื่องขึ้นนะครับผมนะ มา perk สุดท้ายของมันเองเลยคือว่า กรณีที่เราไม่ได้ไล่เซอร์แบบต่อเนื่อง หรือว่าเราทำเซอร์หลุดหายเนี่ย perk นี้มันจะทำงานตรงที่ว่าเราจะเห็นออร่าเซอร์คนนั้นแบบว่าอยู่ไกลๆนะครับนะต่อให้เขาอยู่ไกลไหนเราก็จะเห็นอยู่ดีนะ ซึ่ง perk นี้มันจะเอาไว้แก้ตรงที่ว่าเราชอบทำเซอร์หายหรือว่าไล่เราอยู่ดีเซอร์มันหายไปเองนะ ซึ่งบอกเลยว่าหนีไม่พ้นหนีไม่รอด แต่ตอนนี้ผมขอทดลองตอนที่ว่าผมขอเอา perk ไอ้ทรมานเนี่ยรันหรือว่าถ้าเราโดน stun เราจะตีเซอร์ให้เดียวล้มนะครับอยากดูว่ามันจะเป็นยังไง ส่วนเกมที่สองผมจะเอา perk นั้นมานะของไฮเดนมามาดูเกมแรกกันเลย ได้เป็นด่านโรงพยาบาลหรือว่าด่านใหม่นะครับผมนะมาจากเอาร้านหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะมา หน้าตาแบบเท่มากเลยไม่ขึ้น <laughs> มา มาดูกันเลย อย่างแรกผมจะไปตรงเครื่องนู้นก่อนนะครับเห็นไหมครับเราจะเดินเร็วมากเลยนะ จาก perk ของเจสันโอเคเห็นแล้วคนแรกขาวๆมาจากไหนแล้วนะ อืมไปไหนละโอ้เอาเขาเอาโดนหน้าต่างไวมาด้วยนะแต่ว่าเขาไม่ได้เอาแบบว่าโดนหน้าต่างไวแล้วมันจะเพิ่ม speed ก็อาจจะดูได้ง่ายอยู่มั้งนะ เมื่อกี้เห็นคนปั่นอยู่แต่ผมจะไม่สนใจเขานะเอานางคนนี้ก่อนแล้วกัน โอ้อีโก้หนาด้วยพับไม้ นะพับไหม อ้าวไม่พับอีกโอ้อีโก้จะหนาไปไหนเนี่ย อืมอีโก้หนาเหรอโอเคบักกันนั่นก็ปั่นชิวนะโอเคขอดูดก่อน ผมจะไปบักกันนั่นต่อนะถ้าถามมันปั่นชิวเกิน ง้างยาวๆฟาดไปเออแผลดีไม่ทันดีเป็นไงล่ะบอกเลยช็อตนี้มีดุ้งช็อตนี้มีดุ้ง ไปไหนเพื่อนไปไหนเพื่อนเฮ้ยโอ้ไม่โดน ต้อง hitbox เกมนี้มันอาจจะนิดนึงนะ hitbox มันอะเอาจะเล่นเชิงเหรอเพื่อนจะเล่นเชิงใช่ไหมเพื่อนจะเล่นเชิงเหรอเล่นเชิงอะไร บอกเลยเชิงนี้โดนมาบ่อยแล้วครับเอ้าเครื่องแรกเสร็จไปแล้วทำไมไวจังวะ แสดงว่าลุงมันปั่นแน่นอนเลยเครื่องแรกเสร็จไวเกิน นะแขวนตรงนี้ก่อนแล้วกันจะได้นะอ่ะอ่ะอ่ะเมื่อกี้เห็นใครวิ่งผ่านนะดำๆแต่ไม่เป็นไรโอเคเขาจะต้องมาช่วยนะ โอเคว่าเรามาช่วยยิงด้วยฟาดไปก่อนหนึ่งที อืม ไปไหนไปไหนฟาดไปโอ้โหหลุดหน้าต่างไวมาอีกแล้วเอาแล้วเมื่อกี้ใครขึ้นไปโอเคไม่เป็นไรจะขอเอาบหมอนี่ก่อนแล้วกัน อืมอืมอืมเข้าไหมโอเคเข้า อืมฮึมฮึมผมจะยัดไม้เลยนะโอเคจะยัดไม้เลย โอ้ พับก่อนอีกพังไม้ครับถ้าเรายิ่งพังไม้จะยิ่งเล่นง่ายขึ้นนะเขาจะไม่มีไม้เล่นแล้วนั่นใครนั่นอยู่ดูยาวๆจะครับใครปั่นอยู่นั่นนะ ถ้าเปิดโปงนี่ก็ดูยาวๆโอเคเขาเห็นแล้วนะ ลูกเขารู้สึกช้ามากเลยเพิ่งรู้สึกตัวเลยเพื่อน พังเครื่องก่อน โอเคเอาไปไหนแล้วไปไหนแล้ววะ เอ้าหายเฉย อืม เฮ้ย เสียง ที่เสียงแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อืมหาตั้งนานมาแอบอยู่นี่เองเหรอ อืมเอาไงเอาไงเอาไง เล่นไหมเออสะบัดโดนเฉยเลยกูยังไม่แน่ใจว่าโดนกินได้ไง อืมนึกว่าจะแพ้รี่นะครับผมนะมันเอามีดมาสามคนเลยนะผมก็แบบโอ้โห ต้องอันนั้นละเอามีดมาขนาดนี้กูจะเล่นไงเนี่ย อืมดูยาวๆไปจะเต็มแล้วนะไอ้หลอดจับผมจะเต็มแล้ว อืม ไหนไปไหนแล้วเอ้าหายเฉยไม่เป็นไรเราเพิ่งทำงานครับผมนะ ไปไหนแล้วโอเคอยู่นู่น อยู่นู่นใช่ไหม บอกเลยหนีให้พ้นบอกเลยว่างูแล้วประหารที่เปิดปูหรือเปล่าวะอยู่กันสองคนซะด้วยเอาไง เอ้ย ตีไม่ทัน อืมพังก่อนบอกเลยจุกเด็ดพังไปแล้วนะไม้อะ ไหนไหนไหน เอาวิ่งเข้ามาทำไมเพื่อนเอาวิ่งมาเอาอีแผ่นแพรรี่ทัน รีเฟกไว้ซะด้วย แป๊บนะแป๊บนะไล่คนนี้ต่อแล้วกันดูดยาวๆครับผมนะเต็มแล้วนะ เต็มแล้วนะหลอดจับนี่เอาไงต่อเพื่อนตรงนั้นมีไม้เล่นแล้วนะเพื่อน เอาไงต่อดีพ่อหนุ่มคนนี้ ไงต่อดีอุ้มฟาดเอาไม่ได้ ขาดจะมองหลังเพื่อนเอาไม่โดนอีกก็ อุ้มฟาดเฮ้ยโอ้ hitbox แบบ นั่นแหละ จะเลินแล้ว hitbox กู มา อืมจะเล่นได้ยาวๆบอกแค่นั้นแหละอืมยัดไม้ไปเลยครับใครแคร์ใครยัดไม้ไปเลย อืมพังยาวๆครับพังยาวๆบอกเลย ยิ่งพังไม้เราจะยิ่งเล่นง่ายขึ้น แต่คราวนี้นะครับผมนะโอเคเขาอยู่ตรงนู้น คิดว่าหนีพ้นเหรอเพื่อน นายคิดว่านายหนีเราพ้นเหรอ ไหน อยู่ไหนแล้วอ่า ว่าแล้วว่าต้องโดดลงมา <laughs> คิดไม่ถึงดีว่าเราจะเห็นน่ะ บอกแล้วครับเพิ่มไม่ขึ้นเพิ่มนี้ประโยชน์มากเลยใครที่ชอบทำเสือหายแนะนำครับผมนะ แต่ตอนนี้เครื่องหรือสองเครื่องแล้วไม่เป็นไรต่อให้ไปก่อนแล้วกันสามเครื่อง ไมเคิลไม่ต้องเล่นเล่นแบบต้องรีบกับผมไมเคิลนะตัวมันต้องใจเย็นจริงๆอ่ะไม่ต้องรีบเพราะว่าไงก็ชนะอยู่แล้ว อ่าเห็นสองคนเห็นสองคนเออขอจับหน่อย ขอจับหน่อย ทุ่มไปดีอ่าขั้นสองแล้ว บอกเลยเดินเร็วทำอะไรก็เร็วทุกอย่างเอา parry อะไรเนี่ยฮะ เอา parry อะไรเนี่ย <laughs> มานี่เลย parry อะไร แล้วแถม parry มึงเดินได้ด้วยนะโอเค น่าจะกดอีโมจิก็ parry นะครับผมนะ โอเคไปก่อนมีคนช่วยพ่อหนุ่มคนนั้นแล้วเอาไม่ใช่สิเขาออก มันนั้นมันออก เอาออกเฉย อะไรวะ มา ต่อไปก็เหลือแค่สามคนแล้วนะ โอเคตัวขาวนั่นละผู้หญิงเขาจะไปช่วยนะครับผมนะ บอกเลยเดินโคตรเร็วไมเคิลขั้นสองเนี่ยอย่าประมาทมันนะครับ มันเดินเร็วจริงๆยิ่งยิ่งบวกกับ perk ของเจสันนี่บอกเลยโอ้โหแบบ มึงตายซะไม่ต้องเล่น จื๊บเอาโอ้นึกว่าจะเข้าไม้ วิ่งฉีกเฉย เขาไม่พับไม้นะคนนี้แบบว่าอะไรวะจะเอาไม้ไว้เพื่อนเล่นเหรอ ถามจริงไม่พับไม้ก็ล้มไปดิครับ มา จะทำอะไรจะทำอะไรกินยาเหรอ เอ้า มันเป็นอะไรอ่ะมันกินยาหรือมันทำอะไรอ่ะ อ๋อมันกินก่อนนึกว่าจะใช้ยาชุบตัวเองขึ้น ไม่ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนช่วยเขาแล้วนะครับ เห็นไหมครับความเร็วของมันนี้ยิ่งบวกกับ perk ของอะไรเจสันไมเคิลขั้นสองบวกกับ perk เจสันแล้วออกเฉย ผู้หญิงคนนั้นก็ออกแล้วเหลือสองคนแล้ว โอ้ออกทำไมวะ ไม่มันเลย มาหาเขาก่อนเขาก่อน อืมผมว่าอยู่ข้างนอกไปเออเพราะว่าอยู่ข้างนอกไปเพราะว่าจะช่วยกันมันอยู่ไม่ไกลหรอก จึบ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 อยู่ไหนเอ่ย อืมเสียงเอ้ยเห็นรอยเลือดแล้วไปไหน แพรรี่ไหม <laughs> แพรรี่ไม่ทัน อาจีบเล่นเชิงกระโดดมาทำไมโดดมาทำไม นะเห็นออร่านะครับเมื่อกี้นะแต่ว่าเอาคนหนุ่มคนนี้ก่อนแล้วกันเห็นออร่าละ เออเอาถ้างั้นต้องไปเอานาคนนั้นก่อนแล้วกันเดี๋ยวมันจะใช้จังหวะนี้ออก พ่อหนุ่มคนนี้ก็เฟสสองนะใช่ป่ะจะจำไม่ได้แล้วนะ อืมเอาไปไหนแล้ววะ เอาหายเฉย ออร่าบอกอยู่แถวนี้แต่ว่ามันหายเฉยนะ เอ่อ ข้างในนี้หรือเปล่า ตรงนี้มันก็แอบได้นะครับผมนะผมเคยโดนหลอกกันตรงนี้แหละมันแอบอยู่ตรงนี้ อืมไปไหนแล้ว น่าจะออกไปช่วยกันแล้วนะผมให้เดาน่าจะออกไปช่วยกันแล้ว เพราะว่าอะไร มันต้องเกมไว้นะครับผมเนี่ยมันจะออกไปช่วยกันแล้ว ดูก็รู้ว่ามันต้องลุกแน่นอนอะ อ่าหายไปแล้วแสดงว่ามันออกไปช่วยจริงๆ อืม รอยเลือดแถวๆนี้นะ รอยเลือดมันอยู่แถวๆนี้นะ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ย พังไม้ก่อน เอ้าอยู่ตรงนี้เองเหรอสองคนเลยดิแพรรี่ไหม จะไปหรือเปล่าแพรรี่ไหมโอ้ อะไรเนี่ย ดูดก่อนอ้าว parry อะไร parry อะไรเพื่อน parry อะไร ถามจริงอ่ะเห็นออร่าแล้วนะ จะไปจะโผล่ไปสบายเขานะครับผมนะโอเคเขาไม่ได้มาอยู่ตรงประตู จะรอช่วยเพื่อนหรือไง ถามจริง ไหน parry ไหมโอ้ไม่ parry อะไรเนี่ย เดี๋ยวว่าเขาใช้ไปแล้วเอาออกเกมเฉย <laughs> เอาออกเกมซะงั้นเหลือแค่พ่อหนุ่มคนนั้นแล้วนะเขาอยู่ข้างนอกนะผมน่าเห็นอยู่เมื่อกี้ ไปละอ่ะเห็นแล้ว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 จะไปไหนเพื่อนจะไปไหนเพื่อนนายเสีย parry ไปแล้วนะ จะไปไหน เอ่อจึ๊บจึ๊บจึ๊บหลอกไฟหลอกไฟ หนีให้พ้นหรอก หนีพ้นเอา เอ้าออกเกมหมดเลย ยังไม่ทันแขวนใครได้ไม่ก็ออกเกมหนีกูซะละ ฮะ นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ผมนะเซต perk ไมเคิลผมจัดไปประมาณนี้ เพราะรู้สึกว่าเกมนี้มันไวไปแบบเพราะว่าอะไรเซิร์ฟไม่ออกเกมหนีผมทุกคนเลย จันก็มาต่อตาที่สองกันเลยนะครับผมนะ มาตาที่สองได้เป็นอ่าวจาก Hotline Miami นะครับผมนะมา ผมเห็นคนนึงแล้วเห็นอยู่ในแผนที่แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใครนะโอเคมาเริ่มตาที่สองกันเลย ไม่ต้องรีบครับผมนะบอกเลยอันนี้ผมเปลี่ยน perk นะเอา perk ของไอ้ไฮเดนมาที่ว่าตีเซอร์เราจะเห็นออร่าจากเซอร์อยู่ไกลๆก่อนอื่นเราจะคืบคลานไปหลังเขานะ เครื่องนี้ไม่ไม่มีใครปั่นอยู่แล้วผมนะมันจะไปอยู่ตรงเครื่องนู้นแถวๆแบบโกดังแบบสามชั้นเห็นไหม นั่นนะ เชื่อไหมต้องมีคนผมเดินไปเจอเลยแต่ว่ามันมีคนออกคนนึงเหลือสามคนละ ออกเกมทำไมวะอันนี้เสียงปั่นเครื่องเออจะฟาดไปก่อนฟาดไปก่อนอืมบอกเลยมีสะดุ้งมีดุ้งแน่นอนเอา อะไรครับอะไรครับอ๋อมัน parry ไม่เห็นว่าเขาเอาอะไรมานะครับผมนะไม่เป็นไรเสีย parry ไปแล้ว อะจื้อฟันฟันโอเคเห็นออร่าอยู่ตรงนู้นนะเครื่องในโกดัง ตรงนี้ก็แขวนก่อนแล้วกันไม่รีบครับผมนะไม่รีบไม่มีใครรีบไปแล้ว อืมแขวนตรงนี้เลยใกล้ๆอ่าแล้วเครื่องนี้ผมว่ามันเหมือนจะระเบิดอยู่ตรงต้นเกมนะ ไปแล้วเอ้า อยู่ตรงนี้นี่เองเหรอ อืมดูดก่อนขอดูดก่อนดูดยาวๆครับดูดยาวๆอ่าช่วยไหม parry เอาว่าละอืมไม่ต้อง parry หรอกเพื่อนดูไปแล้วน่าจะ parry อ่าฟันไปก่อนนะล้มไปแล้วครับอืมหนีไปซะ เห็นแล้วอยู่ตรงเครื่องนู้น ยังไม่รีบนะแขวนผู้ชายคนนี้ก่อนไม่มีใครรีบมาเลยสามคนจะรีบทำไม มา อ่าเห็นออร่าแล้วก็ไปไหนไม่ไกลนี่หว่าอืม อืมรักเพื่อนเลยเหรอไม่หนีสักทีเนี่ยฮะ รักเพื่อนมากใช่ไหม อ่าดักดักดักอืมฟันเอาไม่โดน โอเคเลยไม่โดนอืมฟันล้มไปดิอ่าเห็นแล้วนะตรงนู้นนะ ดูแม่งมองกูแบบอืมออบอยู่หลังกล่องเลยแต่ว่าไม่เป็นไร ทำท่าเหมือนไม่เห็นเขานะครับทำท่าเหมือนเดินมาแถวนี้แต่ว่าความจริงเราจะไปฟันเขานะ จูเวฟยังไม่ไปไหนอีกเหรอเอา parry เออดีนะฟันไม่โดน อืมดีไป อืมดูยาวๆมาได้ดูแล้วนะ เอาไงต่อเพื่อนอืมเปไม้ด้วยยังไม่พัง อืมอืมเห็นแล้วเห็นแล้วจะไปช่วยใช่ไหม พุ่งไปเลยเออจับกูเอากูจับใครอะกูจับผู้หญิงกูจะจับเขาโอ้ อืมเขายังไม่เสียบรูทามนะแต่ว่าตอนนี้เห็น perk แล้วอืม เอาไงเพื่อน parry ไหมไอ้ยี่ขานี่มึงมารับ parry แทนเลยเว้ย เฮ้ยรักเพื่อนมากใช่ไหมโอเคถ้างั้นเอาแคร์ก่อนแล้วกันนะ ถ้ารักเพื่อนมากไม่มีไม่มีจุจูกันนะเพื่อนจะเป็นยังไงไม่มีจุจูกันนะอะจืฟเอ้าไม่โดนยังไงวะ โอ้ จืฟเอ้าไม่โดนอีกเออ พังไม้ก่อนนะครับพังไม้ก่อนเครื่องระเบิดยับเลยตรงนู้นนะแต่ว่าตรงนี้ก็ไล่ปักผู้ชายคนนั้นก่อนแล้วกัน อืมฟังไปก่อนแล้วกันไม้นี่เออเดี๋ยวมันจะไม่มีไม้เล่นแล้ว เลยเล่นง่ายขึ้น ไปไปก่อนไปไปก่อนไปไปก่อนอยู่ไหนละสองคนนั่นนะ อืมเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> อืมจะหนีพ้นไหมเพื่อนเห็นแล้วนะ อืมใครมาแสดงความเห็นอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ อืมไปไหนแล้ววะ เอ้าหายเฉยไปไหนละ อืม เดินหาไปเดี๋ยวก็เจอละ ผมลองไปเช็คขึ้นนั้นดิเอ้ย อ่าเห็นแล้วเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะไอ้จิ๊บสเปรย์ ตกใจเนี่ยบอกเลยว่าเขามีดุ้งแน่นอนแล้วครับในฉากนี้ว่ามึงมาจากไหนเนี่ย อืมผมยังไม่เห็นออร่าใครเลยนะเพราะว่ามัน perk มันยังไม่ทำงานเลยมันติด cooldown นะของไฮเดนนะ อืม จาก phase สองหรือเปล่าผู้ชายหรือว่า phase แรกผมยังไม่ได้นับ phase เลยนะ หาก่อนแถวๆนี้แหละผมยังไม่ไปไหนไกลนะจะอยู่วนอยู่ที่แถวนี้เผื่อมันมาเพราะเขาฮิวเสร็จแล้ว ถ้าเขาไม่มานี่คือแบบโอ้โห น่าจะทิ้งน่าจะแบบว่ายื้อเครื่องอะแบบว่าอะไร ให้เพื่อนแบบยื้อ phase ไปก่อนแล้วค่อยแบบปั่นเครื่องอะไรมาเนี่ย อืมไปไหนแล้วว่า เดินเดิน หายไปไหนแล้วเอ่ย อืมไม่มีใครช่วยเขาจริงอ่ะ พักเครื่องก่อนแล้วกัน อืม อืม ไปไหนแล้ววะ หาไม่เจอจริงๆนี่ ไม่แล้วก็ไม่มีใครไปช่วยเขาจริงๆเลยนะผู้ชายคนนั้นน่ะ อ่ะโอเคก็ไปช่วยแล้วบอกเลยตั้งนานเพิ่งจะไปช่วยกันใช่ไหมเนี่ย แล้วผมก็คาดเดาว่าเขาจะอยู่แถวนี้จะไปไหนได้ไม่ไกลหรอกครับ อาจจะอยู่แบบแถวๆนี้แหละไม่ต้องไปไหนไกลหรอก ผมว่าอยู่แถวนี้เอออยู่แถวไอ้พีระมิดนี่แหละอ่าว่าละ ฮิวอยู่สบายใจเลยนะเอาแพรรี่ดีครับเอาแพรรี่ฮะ ฮะ แพรรี่ไปแล้วนี่ โอ้โหปิง ดูไปก่อนดูไปก่อนอ้าวอ้าวอ้าวแล้วผู้หญิงคนนั้นก็ออกนะครับผมเนี่ยเหลือสองคนละ ข้อตอนไหนผมไม่รู้นะแต่ว่าไล่คนของผมนี่ก่อนแล้วกัน อืมเปมาไปพังยับยับครับตอนนี้เปมาก็พังครับอืม อืมแล้วเขาก็ฉีกมาตรงนี้ฉีกมาจะจุกตรงโกดังใช่ไหม จะถ้าจะจุกโกดังนี่บอกแล้วว่ามันไม่ค่อยไปจุดจุกนะเพื่อน ไม่ค่อยจุดจุกนะน่าจะเอาไง อะจืออ้าวแล้วเขาแอบหลังกำแพงนะซะด้วยคนหนุ่มผมขาวถ้าท่าไม่เห็นนะถ้าท่าไม่เห็นแต่เขาที่ไหนนะมันเห็นเว้ย <laughs> แพรรี่เดี๋ยวครับ บอกเลยตกใจแน่นอนครับว่าฮะมึงเห็นกูได้ไงเนี่ย อืมเอาแพรไหมเอาเล่นเชิงก่อนเล่นเชิงก่อนจะไงอยู่เฉยๆนี่แหละ เดินมาจะเจอดิเออโอ้ไม่โดนไม่โดนยังไงเนี่ย อืมเอาไงก่อนจะเอาไงดีเพื่อนจะเอาไง ฟันเนี่ยโอ้ยไม่โดนยังไงวะ เฮ้ย จะไปช่วยเพื่อนเหรอ ช่วยเพื่อนใช่ไหม อ้าวเพื่อนยังหิวไม่ถึงไหนเลยนะ จะเอาไงเพื่อนจะช่วยเพื่อนเหรอ มาช่วยเพื่อนรักเพื่อนมากก็ตายไปซะอืม เป็นไงบอกแล้วเซตนี้ ฝันร้ายเซอร์ ถึงจะเซอร์หายแต่เราก็ตามเขาจะอยู่ดีแล้วเขาไม่รู้แล้วเขาไม่รู้ตัวเลยนะว่าเราตามเขาอะ อืมนี่แหละเขาเรียกว่าสาย stalker ของแท้บอกเลยครับ จี จี ครับตานี้ อืมเขาเอาผู้หนุ่มคนนี้ก่อน อืมแขวนหมดเลย นะเขาน่าจะ phase สุดท้ายแล้วกันนะไอ้คนเนี้ย phase สุดท้ายแล้ว หน้า phase อยู่ เพราะว่ามันมีสองคนไม่พากันออกเกมนี้หมดเลย นะ มาแล้วก็ ตาย มาเอาไงต่อคนหนุ่มคนนี้ผมไม่รู้ว่าเขามีดิ้นฮุกหรือเปล่านะดิ้นร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะที่ว่าอะไรช่วยเพื่อนแล้วเราจะดิ้นดิ้นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์คือแบบหลุดร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วอะอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขามีหรือเปล่า พีซขอร้องขอร้องอะไรเพื่อนนายมีหรือเปล่ามีก็ใช้มาเลยนะ อืมใช้มาก็บอกว่ามีเปอร์กำไรพ้นนะถึงจะหนีได้แต่ก็หนีพ้นอยู่ดีอ่ะ เอาตายละ ฮะนั่นอะไรนะเอาบักบักเฮียอะไรเนี่ย ฮะ บอกเลยครับก็จะมีมานี่ครับผมนะพิมพ์ จี จี ไปก่อนเพียงว่าเป็นมารยาท จี จี ไปครับผมนะ จี จี ก็ถือว่าสนุกดีนะครับผมนะไมเคิลเซตนี้สามารถไปเล่นตามได้ใครชอบกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับว่าวันนี้ผมก็พูดไม่เก่งเท่าไหร่คลิปนี้แบบพูดแบบอาจจะจีขัดหน่อยอาจจะไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมนะเจอกันนะครับผม